ในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา เทศบาลเมืองดอกคำใต้ จัดพิธีแห่อัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุมชนบ้านสันป่าหมากใต้ ตำบลดอนศรีชุม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา โดยขบวนอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน เริ่มจากสำนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้ไปยังวัดบุญเรือง ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้ และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้ร่วมเดินขบวน และมีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอดอกคำใต้เข้าร่วมพิธี โดยมีนายกิตติชัยดรุณ นายอำเภอดอกคำใต้ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ณ วัดบุญเรือง ตำบลดอนศรีชุม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา
ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ทรงพระราชทานไว้กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ข้าเจ้าเจ้าเหนือได้ปึงพลังตัวเอง ไม่หวาดกลัวเกรง ช่วยกันแก้ปัญหา คอยเฝ้าระวังต่อต้านภัยจากยา
คอยเฝ้าระวังต่อต้านภัยจากยา
เราปวงประชารอดพ้นจากยามารุกราน